别生气吧，哥哥。
มา
会不会玩呀？
คู่ระหว่างทางด้านสวีทครับผมกับ ไอ จี ครับในเกมการแข่งขันครับเกมที่สามนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าไง ลาซิออปานั้น เจ ที ครับ ก็รีบูครับผมย้ำลงไปทีคุกกี้ปาดผ่านมา ทางด้านนี้ฟาดลงย้ำต่อ เจ ที ครับผมจะหนีพ้นหรือเปล่า ไม่ครับเบนฟูรี่ปัดจนตายผมได้เฟิร์สปัดไปก่อนครับโทรอนโตโตเกียว
Fascinating substance.
มิดเลนเป็นท่านปักนั่นเองฮะ ไล่ตามนั่นกากาอันนี้เป็นฟีดนะจากต่างประเทศครับผมปรับอะไรไม่ได้แล้วเรื่องซูมเรื่องอะไรก็ตามเลยตามเลยฮะ มีโมสกาบอกจัดการกาก้าครับ แตกไปอีกหนึ่งสแกตเตอร์ครับผมลงอีกทีครับ เอารันคอร์สคอมโบสแกตเตอร์ปิดไปฮะ เน้นเหมือนเดิมครับปิดเร็วปิดไวฮะ ใช้ความเป็นในการคำนวณ damage ช่วงต้นฮะของด้านทีมสปริตครับ เอารันครับผมคุกกี้เปิดผ่านไปใส่หนักครับเควียงต้นไม้ยัดใส่ด้านโอริยับต่อเรียบร้อยครับโอริตายฮะ กดชาโดว์สเต็ปไปเอ็กโคเซเบอร์เนี่ยไมเดน ตัวแตกพ่ายฮะ หนีลำบากครับ หนีลำบากใบมีดมันเหนืดด้วย ดีมคอยดึงจับล็อกต่อฮะคริสโนวาเปิดไปใส่ครับวอเทคกดสวนกันไว้จังหวะนี้ฮะ ด้านนี้ไซเลนสวนมาแล้วคุกกี้สแกตเตอร์บลายับต่อสตอมตายไปก่อนฮะ เป็นด้านโทรโต้กระโดดออกไปได้ไนท์แมร์หลับลงไปที่สแนปไฟ บอลไปสวนไปที่เบนครับมีโปสกาคริสโนวาดึงหนืดออริเดินไม่ออกทีละสิออกปาดเก็บงานไปได้หมดดับเบิลคิวนั่นโทรโต้โตเกียว
Pledge.
บอลไปดึงจับล็อกไว้ใส่จังหวะนี้ครับแล้วก็เซเลนอัดลงไปโดมิเนตี้ครับเก็บง่ายแล้วสเปกเตอร์ฮอตมาบอกตีใส่โทรโต้บอลเรนิ่งกวาดผ่านมาวอร์เทคดึงกันไว้ทางด้านโทรโต้ยังโดดออกไปได้เปล่าโดดไม่ได้ครับโดนแฟลชไฟจัดการแล้วบอลเรนิ่งปั๊มทีมใส่มีโปสกามีโปสกาฟอนไปพยายามจะหนี อีโมเข้าต่อหรือเปล่าก็เหลือมานาไว้ดีครับ ยาโทโร่ครับตีตีคอไปขึ้นข้อพยายามดึงไว้คุกกี้ดักทามมิ่งมาไม่ทันครับผมบอลเรนิ่งออกไปได้ฟอนไปดึงจับล็อกไว้ที่สเปกเตอร์อีกครั้งสเปกเตอร์ครับผมแดรเกอร์ไปพยายามหนีคริสโนวาหนืดย้ำต่อยาโทโร่ขึ้นไปสับทันหรือเปล่าไม่น่าทันนะวาร์ปหนีกลับไปแล้วสเปกเตอร์ ส่วนนั้นคอแรบนี่ตีป้อมเพลินเลยฮะ ด้านตัวของมาก็เก็บเงินเพลินเหมือนกันครับจ่ายทางด้านตัวแครี่เขาเข้าไปไล่ฮะ อารีนาบัตรเปิดไปหาเหลี่ยมครับสเปียวมายัดลูกต่อบอลนี่เข้ามาเก็บกวาดอีกหนึ่งทีวอลเซ็กดึงกันไว้คอแรบไม่รอดฮะ เอาวันนั้นเปิดไปฮะคุกกี้ทับลงย้ำต่อว่าลงทีทอดไปหนึ่งครั้งอีกครั้งได้หนีไม่ได้เจอสแคตเตอร์เปิดไปแล้วดีมคอยจับล็อกต่อใส่มา มาลีน่าปัดสวนเจอบอลไปลงต่อแล้วฟีซิ่งฟิลมาต่ออีกรอบผมดึงไมเดนที่สเปอร์ไปก่อนก่อนไมเดนครับตายไปแล้วครับทางด้านสเปกเตอร์ลงมาตีใส่เดียวได้บอลใส่ด้านมิรามิราก็ตายไมเดนได้อิ่มเลยฮะ double kill ครับหลับทางด้านไทนี่ไว้เลือดเยอะเกินแล้วก็ถอยกลับไปปักตอนนี้ไม่มีดีมคอยผมปักโผล่มาเซเลนใส่นั่นเบนยังไงดีครับอีลาซิออกปาดผ่านไปไม่โดนเบนครับผมถอนมาที่ด้านโอของยาโทโร่โดนวอลเทคดึงกับไว้เอารันเปิดมาอุ้ยแล้วโดนเบนแซนมาเกือบตายผมจะหนีจะอยู่จะไปเจอครับผมโยนตีสวนมาเรียบร้อยครับจังหวะนี้โยนเพื่อนมาสู่ความตายแล้วคอแลบวาร์ปหนีไปแล้วฮะ ปักครับผมก็พยายามจะถอยยาวๆครับมีดับเบิลเดเมจมันห้าวไปหน่อยฮะ ทับเบิลถอยถอยไปครับ สเปียร์มาจังหวะนี้ครับผมตีเข้ากลางโดนและเบดฟูรี่ติดไซเลนครับผมคุกกี้ย้ำลงต่อมีทางด้านตัวของไข่ฟินิกค้ำไว้อีกแล้วครับต้องตัดสินใจสับไล่ล่าไปหรือเปล่าทางด้านมิราตายผมกลับกลายเป็นว่าตัวของมารอดไปได้ปิดไม่ลงอีกแล้วครับดาเมจมีบุสก้าผมร่วงไปอีกหนึ่งฮะคอแลบก็ตายผมไทนี่ไล่ต่อที่ยาโทโร่ยาโทโร่อีกวิดีโอครับเบดฟูรี่ไปแล้วก็รีบวาร์ปกลับไปได้ฮะ บอลเลนิ่งเปิดมาวอลเทคดึงผ่านกันไว้ครับอัดหนักจัดเต็มไปครับทางด้านของโทรโต้เรียบร้อยฮะสเลครับผมจีผ่านไปย้ำต่อใส่ได้มิรามิราไม่รอดฮะ เฟรนเกมดึงจับล็อกไว้โดนออริครับ ดีเอ็มต่อเปิดมาอารีนาบัตสเปียวมายัดลงต่ออีกทีดับเบิลคิวของด้านอีโบแล้วก็คอแรบร่วงกันไปฮะ ส่งตรงถึงที่อีกแล้วครับ แตกไปสี่ตัวครับทีมสวีทครับ ไอจีผมเงินไปครับ สามเค ตอนนี้ โอ้แม็กเลือดอีกสองร้อยห้าสิบครับเน้นถึกไปเลยฮะโอ้โห สตอมครับผมกิ้งยิงกิ้งยิงป้าไปสเปียวมาครับผมเป็นนั่นเบนครับหลับเซตอัพกันไว้แล้วก็สเปียร์ยัดลงเลยฮะเรียบร้อย นี่คือด้านล่างก็โดนไปอีกครับผมวอลเซกดึงใส่ไมเดนไมเดนตายเลยฮะ อารีนาเอาปัดเปิดไปสเปียวมายัดลงต่อครับอัดเต็มครับยาโทโร่เรียบร้อยฮะ ปักวอร์ดอยู่สามเหลี่ยมครับทางด้านทีมไอจีฮะพิกออฟไปอีกหนึ่ง โอ้เข้ามาใส่ครับผมด้านล่างครับน่าจะปะทะกันแล้วเหรอฮะ ปักครับผมเปิดก่อนได้เปรียบแต่ตัวมันหนาเหลือเกินแล้วเนี่ยบัดข้อไว้ครับไทนี่ออกครับแต่ปักเข้ามากดแหวนเขียวรอไว้ก่อนทีตาคนตาเซเลบไปโดนสเปียร์บอกทางด้านของปักแล้วตีสเปกเตอร์เหลายับยับไปแล้วซิออกออกไปได้บนจังหวะนี้ซันเลชีเข้ามาต่ออีกทีมีบัสการใต้เปิดไก่ฟินิกย้ำมาต่ออีกรอบบอลแล้วก็คุกกี้พยายามจะช่วยยาโทโร่ยาโทโร่ตายไปวอลเซกดึงไว้ใส่ไทนี่สเปียร์มากระดึงย้ำมาต่ออีกหนึ่งครั้งไม่รอดดับเบิลคิวด้านอีโม งานนี้เข้ามาอีกครั้งได้สเปียวมาอัดเต็มข้อผมละลายไปส่วนด้านบนนี้ก็ตายครับพี่ลาฮะ โดนสตอร์มผมแล้วก็สเปกเตอร์จับตายฮะ โอ้ เปิดมาผมฟอร์เทคดึงกันไว้ครับตีมาต่อใส่ครับที่ด้านของไทนี่ ไทนี่จะรอดหรือเปล่าไทนี่ไม่รอดครับ อีโมก็อตไลท์ไปฮะ แค่แมนตากับนิมนี่ก็หลบรอบแล้วฟีนเกมดึงจับล็อกไปฮะเข้ามาช่วยผมท่านคอแลบวอร์ดเซนเบนวอร์ดเบนยังยากเบนกินเลือดไปแล้วก็ถอยครับแล้วตายครับผมคอแลบเสือเนอร์โทโรโต้ก็ไม่รอดครับอีโมครับ ดึงจะจ่อแล้วก็ปั๊มยิงปั๊มยิงตายไปฮะ อารีนาบัตรเปิดมาครับสเปียร์ย้ำต่อครับ ยังไงดีครับมิลาหนีพ้นหรือเปล่าเจอครับเข้าเต็มหลังฮะเรียบร้อยคิลลิ่งสปีร์นะเจที บอลไลนิ่งมาครับ ใส่เลนไว้ตายสิครับแบบนี้ปัก รอดยากครับผม โดนหนึ่งแล้วโดนปิดในม้วนเดียวเนี่ยเรียบร้อยฮะ สิบเอ็ดต่อสามสิบเอ็ดครับ เปิดเซอร์ไพรส์มาติดไซเลนเอารันทอนบทดีลีใส่ด้านกาก้าตายฮะ ก็มีมาเป็นหน้าตัวของไมเบรเกอร์ฮะ ดาบไซเลนเอครับของป่าฮะสเปกเตอร์ฮอนเล็กมาอีกครั้งครับ ลงมาด้วยฮะรอรับสกิลก่อนเรเกอร์แทงลงไปใส่มิลา บอลนิ่งปาดไปถึงมานาหมดครับอีโมฮะ แต่ใบมียังแท็กกิ้งใส่ได้มิลาครับมิลาถอยได้บัสแคตเตอร์ผลักออกไปฮะติดซัน ไบเดนนี่พีแกโผล่คลีไม่ได้ฮะอารีนาบัตเปิดไปสเปียร์อยู่นะ เฟชชิปหลบไปได้กับปังและดีมคอยสวนมาต่อ ฝั่งนั้นมาก็จิ้มแบบไม่หยุดจริงๆฮะแล้วก็เปิดไปทอนผมดีดออกจากสายนี้ไม่ได้ออมิสแลนด์ครับผมเข้าไล่สามเดอร์เจทีครับต่อเบดฟูรี่ปัดตีไข่ไปไข่ระเบิดใส่หน้าผมแล้วก็ติดถึงหน้าของสตันเปล่าแยกล่างลงครับจังหวะนี้ครับจักรนอดแต่จักรนอดหนีไกลด้านหลังนี้สเปกเตอร์ตีมิราตายไปไซโคนขึ้นเซตไว้ต่ออีกทีบอลเลยนี่ครับกิ้งไปไม่ถึงอีกครั้งได้เปิดแมปกันมายิงไฟสปีดครับกดลงไปก่อนอีกวีเดียววีเดียวเบดฟูรี่ผมพุ่งทะยานโลดไปกับยาโทโร่ฮะ ไปแล้วครับโผล่ตัวเฉยครับสเปกเตอร์ฮอนเล็กตีหน้าเลยครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ ออมปาดผ่านไปฮะบอลเลนิ่งมาเอาเอจิตหมดครับผม เอจิตหมดก็กลายเป็นเติมมานาให้ไซเลนเปิดได้ทันผมเรียบร้อยแล้วโทรโต้ฮะ อุตส่าห์ยิงออกไปอีกทางนะครับโอ้โหแล้วเป็นสายยิงกลับคืนมาเหมือนเดิมฮะ เป็นโอเวอร์โหลดแอทแทกครับผมชิงสองฮะ เอาเปิดอวาแลนไปเมื่อกี้คนหนีไปเปลี่ยนฟูรี่เปิดมาผมแล้วก็วางนั่นฮิริบอร์ดครับบีเคบีเปิดแล้วก็อีโมบอลแล้วนี่ยิงยิงไม่อยู่สเปกเตอร์ผมเปิดฮอนมาผมไล่จับตายใครสปอนหรือเปล่าและเป็นด้านหัวยาโทโร่ตายไปสเปียลมายันลงต่อมิราตายครับบีโบสกาก็ไม่รอดผมสเปกเตอร์โดนมาในจุดนี้ฮะใช้ฮอนคุ้มจะจัดเลยทีเดียว โทรันโต้ผมสตีลุนลอยนี่ต้องบายแบ็กมาฟิกเลนครับ คอแลบโดนมีดแท็กกิ้งไว้ตีสตันย้ำอีกทีครับไฟไฟครับสตันไม่หยุดไม่ยั้งจริงอีโมครับมานาไม่มีปั๊มยิงเลยการบิงหลบมาหนึ่งสเต็ปครับทางด้านไทนี่แต่ไทนี่ไม่มีใบวาวครับยังไงก็ต้องมอบฮะ เจอกันแล้วเจเอเจอกันแล้วเจเอตีดอกแรกสตาร์ทอีกครั้งครับไฟไฟอะไรจะขาดนั้นวอร์เซกดึงกันไว้ใส่ย้ำต่อไทนี่ตายไปฮะ ไปครับผมปิงเขาใส่เจทีครับเป็นเกมวิ่งจับล็อกต่อผมเมื่อกี้สับโอมิสแลนไปเจอไข่อักหน้ามาอีกทีครับผมยืนไม่ไหวครับยาโทโร่ไม่มีบายแบ็คครับ ยังสู้ยากครับในเพลงนี้เสียงไปแค่มาครับ ทีออมิสแลนไปใส่เต็มๆเองแล้วตีด้วยของทาวเวอร์ต่อเคลือบทาวเวอร์ไว้ฮะ ปลายปลายไม่สนครับยืนแทงทาวเวอร์กันไปฮะ ยืนแทงยืนชนช่วยกัน ยังไงฮะตีทาวเวอร์ไปแล้ว ยืนมองยืนจ้องครับผมไม่มีมอเตอร์มิกิเซสครับทางด้านมิราฮะ บาแรกครับผมแตกไปไอจีเคลียร์เปล่าสเปกเตอร์ฮอตเดี่ยวมาจังหวะนี้ครับบอลเลนิ่งกวาดหน้าไบเดนไปไบเดนไม่ได้เดินไม่ได้เล่นแล้วมีราก็ตายไปอีกหนึ่งครับ double kill นั่นไฟไฟครับ คิวกันต่อเนื่องครับผมไม่มีหยุดยั้งจริงครับบาแรกแตกไปแล้ว สิบสี่ต่อสี่สิบหกไปแล้วฮะเงินไป สามสิบห้าเค ผม นวดยังไงให้เงินห่างขนาดนี้ มามีเฮกเดิมเมื่อกี้พักโดนไปเสียศูนย์แล้วโดนเฮกแน่ครับสเปียวมาย้อนลงต่อยาโทโร่ตายเจ็ดสิบวินาทีครับบอลเลนิ่งกวาดมาตีใส่มิลามิราไม่รอดครับ วินคอนชั่นตัวล้วงนี่ของทางด้านไอจีนี่ดีกว่าเข้ามาฟาดฟาดสองทีทอดีย้อนต่อตีนั่นเบนตายครับนี่คอมโบชุดใหญ่นี่ครับผมก็มีเซเลนเปิดไปใส่ทางด้านของไทนี่ไทนี่จะหนีอย่างไรปั๊มยิงปั๊มยิงกันต่อเนื่องเอาแนวหลังดีกว่าไหมเลยทางฝั่งปักโดนครับผมเฮกเปิดผ่านไปแล้วดึงใส่หน้าโดของฟินิกซ์ซันและซันเลฮะเรียบร้อยครับปัก จอด้านบนต่อครับทางด้านทีมไอจีครับมาแบบไม่ให้พักเลยฮะ
ถ้ามันจำเป็น
สี่สิบเก้า kill ผมเอาแล้วคอนครับผมเข้ามาโฉบครับกาก้าตายครับผมคอแรบ พยายามจะหนีบิงไปฮะ ฝั่งนี้สเปียร์กับหลังรีเช็คครับผม เจ ที เฮกเปิดมาครับผม กินนิ่มๆ ก็กินนิ่มๆไปครับ รัวๆครับไม่ได้เดินไทนี่เรียบร้อยไปฮะ เปิดมาบอลเล็กอีกแล้วสเปียวมายัดลงต่อมิลาตายวอเทคดึงใส่ได้ของปักปักตายวิ่งเขาตีคาบอลฝ่ามีเบอร์สกาถอยเข้าบอลไปแล้วฮะ แล้วก็ฟีซิกฟิลรอผมไม่ให้เข้ามา ระเบิดไปอีกสามครับสปิริตครับแล้วก็ตีบาแรกแตกฮะเจ้าเมกาครีปแต่ทีมสปิริตครับ เก้า จี จี และเป็นไอจีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปฮะ ฟู สุดจัดสุดจริงครับผม Invictus Gaming Victory.